ค่ะ วันนี้ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการศึกษา ก็ต้องขอขอบคุณทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะ กระทรวงสาธารณสุขเป็นอย่างยิ่งที่ได้เชิญทางวช เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงาน World Expo สองพันยี่สิบห้า ที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งในโอกาสนี้ทางวช ก็ได้มีการ นำในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์จากงานวิจัยผลิตภัณฑ์จากนวัตกรรมที่มีการพัฒนานะคะ จากท่านนักวิจัยแล้วก็ผู้ประกอบการที่รับการสนับสนุนจากทางวช เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการนำเสนอและจำหน่ายที่ไทยพาวิลเลียนที่งาน World Expo สองพันยี่สิบห้า ที่โอซาก้าในในปีนี้ ซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็เป็นที่ ชื่นชมอย่างยิ่งที่ท่านผู้ประกอบการท่านนักประดิษฐ์ท่านนักวิจัยนะคะได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมที่ทรงคุณค่านะคะ เราสามารถที่จะนำผลิตภัณฑ์ จากการที่ผ่านกระบวนการมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยาวนานโดยการสนับสนุนทั้งในส่วนของภาควิจัยสนับสนุนทั้งในผู้ประกอบการ แล้วก็ยังมีท่านนักวิจัยจากสถาบันการศึกษาต่างๆ ที่ได้ทำให้เกิดเรื่องผลิตภัณฑ์ หลายผลิตภัณฑ์ได้นำสู่การตลาดที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะนำผลิตภัณฑ์ที่มีความพร้อมตามมาตรฐานที่ทางประเทศญี่ปุ่นได้อนุญาตให้นำเข้าไปจำหน่าย เข้าสู่ในส่วนของไทยพาวิลเลียนในงาน World Expo ค่ะ เราก็จะเห็นในเรื่องของโอกาสใหม่ๆนะคะ แล้วก็ยังเป็นต้นแบบที่ดีให้กับทางท่านนักวิจัย ท่านนักประดิษฐ์ แล้วก็ผู้ประกอบการอื่นๆ ที่เตรียมความพร้อม และมีผลิตภัณฑ์ในมือ และอยากจะได้นำเข้าสู่ตลาดที่เป็นระดับนานาชาติ แล้วก็ตลาดขนาดใหญ่อย่างเช่นประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ประเทศอื่นด้วยนะคะ ก็ในโอกาสวันนี้นอกเหนือจากการนำเสนอในส่วนของผลิตภัณฑ์แล้ว ยังมีเรื่องของการพูดคุย การเสวนาเพื่อเห็นว่าในแต่ละผลิตภัณฑ์ได้มีกระบวนการได้มีการเตรียมความพร้อมในคุณค่านะคะในมูลค่าแล้วก็ในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ด้วยอย่างไรนะคะ เป็นเส้นทางที่จะเป็นต้นแบบที่ดีให้กับในเรื่องของผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่อยากเข้าสู่ในเรื่องของการเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นเป็นต้นนะคะโดยผ่านทางงาน World Expo จริงๆยังมีนวัตกรรมนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง ธีมที่ตรงกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะท่านได้ตั้งไว้คือธีมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ ทางวชก็จะได้นำในเรื่องของตัวนวัตกรรมอื่นๆนะคะที่จะได้นำเข้าสู่ในพื้นที่ไทยพาวิลเลียนใน World Expo เนี่ยได้นำมาแถลงข่าวอีกอย่างน้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะมีแผนว่าเราจะเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นโดยผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในช่วงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะคะเราก็จะนำผลิตภัณฑ์ของนักประดิษฐ์นักวิจัยไทยในการท่านผู้ประกอบการนำเสนอผ่านในเรื่องของ shelf นะคะในส่วนของการจำหน่ายที่ไทยพาวิเลียนนะคะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงสิ้นสุดงาน World Expo เลยทีเดียว ก็ขอให้ทางท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ได้ช่วยนำเสนอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับท่านนักประดิษฐ์นักวิจัยไทย ท่านผู้ประกอบการที่มีความมุ่งมั่นนะคะในการสร้างชื่อเสียงและมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมของไทยค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเอาไมค์ออกแล้วถ่าย